นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้อากาศมืดตึ๊บเลยนะคะครึ้มแดดครึ้มฝนนะคะ นี่เนาะเราก็อยู่ที่นี่นะคะ Post Office นะคะ พี่น้องนะคะ Post Office ก็คือ ไปรษณีย์นะคะ จุดศูนย์กลางของประเทศนะคะ จุดศูนย์กลางของเมืองต่างๆนะคะ คือ Post Office นะคะไปรษณีย์นะคะ และก็จะเป็นหอนาฬิกานะคะเพื่อนเนาะเออให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่นะคะ อากาศมันมืดนะพี่น้องเอ๋ยนะคะ แต่ความสวยงามยังคงอยู่นะคะ พี่น้องนะคะเนาะให้เบิ้งให้เบิ้งเราให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่เนาะอืม คอยละผู้สาวขาเลาะเราก็มาเลาะบรรยากาศนะคะ ในเมืองกันนะคะ พี่น้อง เห็นบ่เราก็จะเดินมาที่อนุสาวรีย์นะคะ Anzac นะคะแอนที่นี่เป็น Anzac Park นะคะเออไม่ใช่ Anzac Park นะคะเพื่อน Queen's Park นะคะเพื่อนลืมชื่อนะคะ สับสนไปหลายสวนเกินนะคะเพื่อนลืมชื่อนะคะ Queen's Park นะคะ Here we are in Queen's Park right now นี่นะคะ Queen's Park นะคะ พี่น้องนะคะ ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆนะคะ ฝนลงมาปล่อยๆนะคะ